เรียนท่านประธานครับผมครูออน กาจกระโทกสมาชิกวุฒิสภาในฐานะสมาชิกรัฐสภา ท่านประธานครับพอดีตรงนี้ ไอ้ตรงที่เป็นคณะกรรมการอะไรเนี่ยผมผมถอนหมดนะครับ แต่บังเอิญ ไปมีในวงเล็บสี่ฮะ ที่อยากเรียนกับท่านประธานแล้วก็สมาชิก ผมเองได้ถามในกรรมาธิการแล้ว ผมพอเข้าใจ แต่ตรงนี้ผม ที่เรียนถามเนี่ยอยากจะให้ทางกฤษฎีกาได้ได้พูดให้ฟัง เพื่อความเข้าใจร่วมกันว่าท่านเห็นด้วยไหมในวงเล็บสี่ ร่วมกับสถาบันอุดมศึกษาเพื่อจัดส่งเสริม และสนับสนุนให้ผู้ซึ่งได้รับคุณวุฒิ ระดับการศึกษาขั้นพื้นฐาน ด้านสามัญศึกษาหรืออาชีวศึกษาตามวงเล็บหนึ่งเพื่อให้ได้รับการศึกษาสูงกว่าระดับการศึกษาขั้นพื้นฐาน มีคำถามว่า กศน.หรือว่าการส่งเสริมการเรียนรู้มีอำนาจไหม ที่จะไปจัดการศึกษาที่สูงกว่าระดับพื้นฐานก็คือไปจัดในระดับปริญญาตรี ตรงนี้ เราก็ถกเถียงกันเยอะ ตอนแรกผมก็ไม่เข้าใจก็ไม่เข้าใจหรอกว่ามันมีอำนาจไหม แต่พอฟังเลขาอุดมฟังใครหลายๆคนพูดก็พอเข้าใจ ที่ผมลุกขึ้นมาอภิปรายนี่ผมต้องการให้ที่ประชุม ได้ได้รู้จักจากกฤษฎีกาว่า มีอำนาจไหมที่จะดำเนินการอย่างนั้นนะครับขอบคุณท่านประธานฮะ